ดูพี่น้องเอ้ยเสบียง ลูกชายค่อย เตรียมเองจ้ะเนี่ยเสบียงกล้วยดำๆมีอะโวคาโดมีอะไร สู้เสบียง ส้มเขียวหวาน แอปเปิ้ล อะโวคาโดดำกล้วยดำแล้วก็ลูกอะไรมีส้ม ก็ลูกอะไรนี่ ลูกพลับดูลูกชายค่อย
มาสิ
ถึงที่หมายแล้วจ้าถึงที่หมายแล้วจอดรถจอดเรือ ถึงที่หมายแล้วจ้า นี่ก็คือที่ ที่เราจะมาเพนกวินกันจ้ะ ไปกันหมดแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยพี่น้อง นี่ตรงที่จอดรถจะลานจอดรถ เรามาดูเพนกวินจ้ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู้คู่ทุกคนอู้อากาศ เปลี่ยนเลยค่ะตอนแรกอากาศ เท่าไหร่เอง28ตอนนี้มาถึงทะเลโอ้อากาศเปลี่ยนเลยจ้ะพี่น้อง ลมเย็นเลยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปอยู่ใน ไอ้นั่นลงที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ที่ที่เขาข้างในมีพวกขายของขายอะไรด้วยค่ะทางเข้า นี่ค่ะบรรยากาศดูอึมครึมเหมือนฝนจะตกเลยพี่น้อง โอ้ยตายละ นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ เหมือนห่านบ้านเราเลยค่ะ <laughs> ดู เดินแบบ ไม่ได้แคร์สายตา คนเลยค่ะนี่ แบบว่าระเหยลอยชายมาก เดินแบบไม่แคร์สายตาสื่อเลยโอ้โห ผุดพี่น้องผุด เดินแบบว่า อยู่ในแบบว่าอยู่ในดงยืนงงในดงห่านเลยค่ะ ดูพี่น้อง ตัวนี้เขาไม่ได้แคร์สื่อเลยจ้ะพี่น้องดู ไปกันต่อจ้ะ